100,000ผมไม่ค้างไว้บ้านพ่อกระเทินผมเลยว่าผมเฮ็ดให้มันแล้วพุ่นนะ
มันจั่งต่อเนื่องเนาะมันจั่งบ่ได้เที่ยวย้ายไปย้ายมา
ครับ มันสิป้านี้จังสิลงมาเฮ็ดมันก็พ่อกระเทินผมเลยว่าเอาผมเฮ็ดให้มันแล้วผมว่า ให้ค้างผมไว้ก็ได้
อืม
รอบสุดท้ายถามหลวงพ่อ
850,000จังว่า เฮาขอต่อรองเพิ่น
พยาบาลพยาบาลเพิ่น เออพยาบาลเพิ่นจูนอยู่ตอนนี้ว่าสิเท่าใด
สัญญาจ้างนี่ ในภายใน3 ปี คือว่าแห้งบ่มีเฮาก็ต้องช่วยกันหา ถ้าช้าก็นั่นของมันขึ้นมันหยังสร้างเพิ่นมันก็
แม่น
เสีย อันนั้นเพิ่นก็ได้ว่าต่อเพิ่นใส่ ส่วน 800,000 นี่
แปดเนาะเออ 800,000
ในแผนนี้เป็นจังได
3 ปี
จังไดล่ะพ่อสร้าง
เออ
ก็สิว่าคือพ่อบ้านมาเนาะครับคนมื้อนี้ผมก็บ่
เนาะ
800,000 เนาะ
ยากคือกันครับ
ต่างข้อมูลนำกันต่อรองคือในแผนนี้คือ800,000
ครับทางทำบุญ
อันนี้
ผมก็แฮงเว้าบ่ยากเด้คือผมเว้าเนี่ยตั้งแต่ข้างผมยังให้ข้างเป็นแสนข้างหลายมอง
ครับ
โอ้ยแม่น
ไว้ คือกันนะคันมันสิแล้วพวกกระเทินเหลือ3 แสนนึงผมก็เฮ็ดให้มันแล้วจึงข้างผมไว้ก็ได้คือกันนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ขอมันดีคือเพิ่มด้านหน้าเมตร
ไปมาเขาเจ้าก็
เม็ดนึง
หนึ่ง
มาเป็นต่อเป็นหยัง
ได้เห็นละฐานที่เขาเห็นฐาน
เจ้าที่ตูนสะ
แผนเพิ่นนั่นเพิ่นว่าเสนอราคานี่คือว่ามัน อยู่6 เมตร 20บาดนี้ว่ามันตั้งหน้ามันแคบขอขยายฐานตั้งหน้าไปเมตรหนึ่งเป็น7
ครับ
เมตร 20
เป็น20
ยามเป็นการเป็นงานมันจะได้ถวายผ้าครูบาอาจารย์ยืนได้นะ
ขอ เฮาสิต่อรองเพิ่นมื้อนี้คือหนึ่งของานเพิ่มเมตรหนึ่ง ยื่นไปทางหน้า ราคานั่นต่อ50,000เพิ่นโอเคบ้านเมืองเฮาพร้อมอยู่บ่โอเคอยู่บ่
พร้อมยกมือให้เพิ่นแหน่
คันพร้อมก็ว่าพร้อมถ้าบ่พร้อมมาโอ้ยก็ติดต่อสร้างหั่นนั่นอยู่